สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับบิวอีกแล้วนะคะ กับช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะบิวอยากให้ทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บิวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ มาค่ะสิงคโปร์วันที่ สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด มีใครรอสิงคโปร์กันบ้างคะขยี้กันไปเลยนะคะ สอง และ สี่ นะ สอง และ สี่ นะคะ เจาะกันไปเลยนะคะ สองศูนย์ ค่ะ ศูนย์สี่ นะคะ และ สองสี่ สี่สาม สองเก้า สองหก ค่ะ สามตัวนะคะ เจาะกันไปเลยนะ ศูนย์สองสี่ ค่ะ และ หนึ่งสองสี่ นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ สองตัวนะ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ สองสี่ สี่สาม สองเก้า สองหก และ สามตัวค่ะ ศูนย์สองสี่ และ หนึ่งสองสี่ นะคะ
แนวทางที่บิวให้ไปค่ะ บิวจะเอา สอง ตัวที่บิวให้ไปวิ่งรูด สิบเก้า ประตูบนล่างนะคะ แต่ถ้าหากใครตามบิวไม่ทัน เจอกันได้ที่ใน ไลน์ แอดรวยแปด วี ไอ พี ค่ะ หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางล่วงหน้าหลายชั่วโมงค่ะ ดวงดีรับทรัพย์นะทุกคน